เลี่ยงคุกเพื่อเดินหน้าต่อ หากย้อนกลับไปในอดีตที่บรรดาข้าราชการหลายคนต้องมีความผิดในคดีจำนำข้าวแล้วทั้งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในยุคสมัยนั้น จนมาถึงนโยบายในยุคสมัยนี้คือดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะออกเป็นพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในการดำเนินโครงการ ถามใจบรรดาข้าราชการซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติคงไม่มีใครอยากทำอีกแล้วเพราะต้องติดคุกหัวโตแต่คนสั่งการหรือคนบงการรอดพ้นไปอย่างสบายใจเฉิบ นี่กำลังจะซ้ำรอยเดิมอีกแล้วหรือ นั่นเป็นปฏิกิริยาที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากที่กฤษฎีกาได้ส่งคำตอบให้รัฐบาลว่าด้วยเรื่องเงินกู้ที่รัฐบาลชุดนี้เลือกที่จะนำมาดำเนินการ กฤษฎีกาเป็นที่ปรึกษารัฐบาลในด้านกฎหมายไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจ ดังนั้นคำแนะนำต่างๆจึงว่าด้วยข้อกฎหมายเป็นหลักว่าอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้เพราะถ้าทำแล้วว่าจะผิดกฎหมายซึ่งมีบทลงโทษคงไม่ต้องนำรายละเอียดมาอธิบายเพราะมีการชี้แจงแถลงไขกันไปแล้ว อย่าว่าแต่ข้าราชการที่ต้องเกี่ยวข้องเท่านั้นบรรดานักการเมือง ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการนโยบายนี้ก็คงผวาไม่ต่างกัน แต่เมื่อเป็นนโยบายที่มีผลผูกพันกับประชาชนเพราะไปหาเสียงเอาไว้เมื่อตอนเลือกตั้งรัฐบาลก็ต้องพยายามที่จะเดินหน้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเพราะมิฉะนั้นจะเกิดปัญหาในด้านคะแนนนิยม สถานการณ์ในขณะนี้ก็คือโครงการนี้จะเดินหน้าต่อไปหรือพับเก็บใส่กระเป๋าก็ต้องรอให้คณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่พิจารณาตัดสิน คณะกรรมการชุดนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมกรรมการที่เป็นรัฐมนตรีและข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆพูดได้ว่าคนสำคัญสำคัญทั้งนั้น แน่นอนว่าการพิจารณาเรื่องนี้ต้องนำคำชี้แนะของกฤษฎีกามาเป็นตุ๊กตาแล้วไล่ไปว่าผลจะเป็นอย่างไร ว่ากันจริงๆเดินหน้าต่อไปได้ยากเนื่องจากมีเงื่อนไขและข้อผูกมัดที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ยากต่อการปฏิบัติ มิฉะนั้นจะต้องติดคุกหัวโตกันแน่ อีกทั้งวงเงินกู้นั้นมีจำนวนสูงแต่ผลที่ออกมาน้อยถือว่าไม่คุ้มค่าอีกด้วยหากจะเดินหน้าต่อก็ต้องใช้วิธีการอื่น นั่นคือยุติการออกพรบเงินกู้แต่หันกลับมาใช้งบประมาณประจำปีแทนปีนี้ไม่ทันก็ต้องข้ามไปใช้งบปี 2568 แทน พูดง่ายๆว่ายืดเวลาออกไปแต่ไม่มีความเสี่ยงและสามารถจัดงบได้ด้วยการเกลี่ยงบจากส่วนอื่นมาดำเนินการแทน อีกทั้งต้องลดเป้าแจกเงินให้ไปลงในกลุ่มที่มีความจำเป็นจริงๆและจะใช้จ่ายเงินอย่างแน่นอนซึ่งก็เป็นมวลชนของเพื่อไทย อยู่แล้ว เรื่องนี้สามารถชี้แจงทำความเข้าใจกันได้ไม่เสียหน้าไม่เสียมวลชนและไม่ต้องโกหกกันด้วยเนื่องจากเคยประกาศว่าจะไม่กู้เงิน มาดำเนินการ เพียงแต่จะหาวิธีการดำเนินการอย่างใดเท่านั้น ซึ่งบอร์ดดิจิทัลสามารถที่จะหาวิธีการได้อย่างเช่นการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อศึกษาเรื่องนี้ใช้เวลาสักระยะหนึ่งอาจจะอ้างว่าได้เปิดรับฟังความเห็นมาอย่างกว้างขวางจนได้ข้อสรุปอย่างนี้